ทุกคนเรามาดู location ที่ตึกร้างแห่งนี้นะคะ มาดูทางเข้ากัน
Location ในห้องไหน
นี่คือทางเข้าใช่ไหม
ไหนทางเข้า
นี่
ไปดูทางเข้าดิ
จริงไหมเนี่ย
จริงสิจะหลอกทำไมเราก็เข้าทางนี้
น้ำน้
เดี๋ยว เจองูที่ในติงเกลไว้ด้วย โดนห้องไหนวะ
ำโมโมเดินตามฉันนะ
ไปครับ
ก็คือถ้าเกิดเราเราก็ต้องเอาของเข้าทางนี้เหรอ
ใช่วันนี้เรามาสำรวจบ้านผีสิง
โอ้ย
ไม่ควรพูดลืมไป
ใช่ใช่เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ
ดูดูนมดูนม
วันนั้น เขาเคลียร์ใหม่เมื่อเดือนที่แล้วแม่งโล่งหมดเลยโอ้ชิบหายแล้วเลยถ่ายแล้วแม่งโล่งหมดเลย
โอ้โห
พอแล้วพอแป๊บเดียวแม่งขึ้นเลย
ซ้ายป่า ขวาร้าง
มูดแบบนี้เพื่อนๆคนไหนสนใจ ลองเข้ามาดูกันก่อนได้นะ วันนี้เราไปก่อนจ้า